กิเลสสิบประการ กับตัณหาสามอย่าง คิดอย่างพิสดารได้ กิเลสพันห้า ตัณหาร้อยแปด สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ถ้าเราปรารถนาจะละกิเลส ดับตัณหา อย่างน้อยเราก็ควรจะรู้จักกิเลสตัณหาเอาไว้ เพื่อที่จะได้ตรวจสอบตนเองว่า ละกิเลส ดับตัณหาได้แล้วหรือยัง โดยการเข้าปัจจเวกขณวิถี เพื่อพิจารณากิเลสตัณหาที่ละได้แล้ว และกิเลสตัณหาที่ยังหลงเหลืออยู่ ดังนั้นจึงมีความจำเป็นและสำคัญมากสำหรับการทำความรู้จักกับกิเลสตัณหาต่างๆ เปรียบดังเช่น การเป็นหมอรักษาโรค ก็ควรจะรู้ไว้ว่าป่วยเป็นโรคอะไรอยู่บ้าง โรคไหนรักษาหายแล้ว โรคไหนรักษายังไม่หาย ดังเช่นใช้โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด ดับกิเลสตัณหาต่างๆลงไป กิเลสคือธรรมชาติที่ทำให้เร่าร้อนเศร้าหมอง กิเลสจะประกอบกับอกุศลจิตเท่านั้น ดังนั้นการละกิเลสก็ต้องไปละที่อกุศลจิต กิเลสมีสิบประการได้แก่ หนึ่ง โลภะกิเลส ธรรมชาติที่เศร้าหมองและเร่าร้อน เพราะยินดีและชอบใจในอารมณ์หก จากโลภะเจตสิก ในโลภะมูลจิตแปด สอง โทสะกิเลส เป็นธรรมชาติที่ไม่ชอบใจในอารมณ์หก จากโทสะเจตสิก ในโทสะมูลจิตสอง สาม โมหะกิเลส ธรรมชาติที่มัวเมา ลุ่มหลง ไม่รู้สึกตัว ปราศจากสติสัมปชัญญะ จากโมหะเจตสิก ในอกุศลจิตสิบสอง สี่ มานะกิเลส ความทะนงตัว ถือตัว โอ้อวด หัวดื้อ แข่งดี ตีเสมอท่าน จากมานะเจตสิก ในโลภทิฏฐิคตวิปยุตจิตสี่ ห้า ทิฏฐิกิเลส ความเห็นผิดไปจากเหตุผลตามความเป็นจริง จากทิฏฐิเจตสิก ในโลภทิฏฐิคตสัมปยุตจิตสี่ หก วิจิกิจฉากิเลส ความลังเลสงสัย ขาดความมั่นใจ ไม่กล้าตัดสินใจ กล้ากล้ากลัวกลัว ไม่เต็มร้อย จากวิจิกิจฉาเจตสิก ในวิจิกิจฉาสัมปยุตจิต เจ็ด ถีนกิเลส ความหดหู่ ท้อถอยจากความเพียร จากถีนเจตสิก ในอกุศลสสังขาริกห้า ซึ่งถีนเจตสิกกับมิทธเจตสิกนั้น จะเกิดขึ้นร่วมกันเสมอ แปด อุทธัจจกิเลส ความฟุ้งซ่านในอารมณ์ต่างๆ ความเผลอเลอ เผลอตัว เผลอใจ ขาดสติสัมปชัญญะ จากอุทธัจจเจตสิก ในอกุศลจิตสิบสอง เก้า อหิริกิเลส ความไม่ละอายในการกระทำบาป ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง จากอหิริเจตสิก ในอกุศลจิตสิบสอง สิบ อโนตตัปปะกิเลส ความไม่เกรงกลัวต่อการกระทำบาป จากอโนตตัปปะเจตสิก ในอกุศลจิตสิบสอง สำหรับมรรคจิตที่ประหารกิเลสตัณหาต่างๆ โสดาปัตติมรรคจิตประหารทิฏฐิกิเลสในโลภทิฏฐิสัมปยุตจิตสี่ และประหารวิจิกิจฉากิเลสในวิจิกิจฉาสัมปยุตจิต อนาคามิมรรคจิตประหารโทสะกิเลสในโทสะมูลจิตสอง อรหัตมรรคจิตประหาร โลภะกิเลส ใน โลภะทิฏฐิคตะวิปยุตจิตสี่ และ ประหารอุทธัจจะกิเลส ใน อุทธัจจะสัมปยุตจิตหนึ่ง นอกจากนั้น ยังประหาร กิเลสที่เหลืออยู่ เช่น มานะกิเลส ถีนะกิเลส อหิริกิเลส และอโนตตัปปะกิเลสที่ยังหลงเหลืออยู่ โดยที่มรรคจิตแต่ละดวงนั้น ประหารกิเลสตัณหาเป็นแบบสมุจเฉทประหาร กิเลสตัณหานั้นสงบราบคาบ ไม่มีวันกำเริบเสบสารขึ้นมาได้อีกเลย ธรรมที่เป็นอารมณ์ของกิเลสได้แก่ จิตหนึ่ง เจตสิกห้าสิบสอง นิพพานรูปสิบแปด และลักขณะรูปสี่ รวมแล้ว ธรรมที่เป็นอารมณ์ให้เกิดกิเลสเท่ากับเจ็ดสิบห้า กิเลสเกิดขึ้นภายในอายตนะเจ็ดสิบห้า กิเลสเกิดขึ้นภายนอกอายตนะเจ็ดสิบห้า รวมแล้ว ที่เกิดขึ้นของกิเลสเท่ากับเจ็ดสิบห้าบวกเจ็ดสิบห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิเลสมีสิบประการ ดังนั้น คิดกิเลสอย่างพิสดารเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณสิบ เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย จึงเรียกว่า กิเลสพันห้า สำหรับในตัณหานั้น ก็คือโลภะกิเลส หรือชื่ออื่นๆเช่น ราคะ อภิชฌา ความทะยานอยากต่างๆ อารมณ์ที่ทำให้เกิดตัณหามีหกอารมณ์ได้แก่ รูปารมณ์ สัทธารมณ์ คันธารมณ์ รสารมณ์ โผฏฐัพพารมณ์ และ ธรรมารมณ์ ปวัตติอาการสาม ความเป็นไปในการทะยานอยากสามประการคือ กามตัณหา ภวตัณหา และวิภวตัณหา สันฐานสองคือ ตัณหาเกิดขึ้นภายในอายตนะ และตัณหาเกิดขึ้น ภายนอกอายตนะ กาลเวลาสาม คือ อดีตกาล ปัจจุบันกาล และอนาคตกาล ดังนั้น คิดอย่างพิสดารในตัณหา จึงเท่ากับ หก คูณสาม คูณสอง คูณสาม เท่ากับ หนึ่งร้อยแปด จึงเรียกว่า ตัณหาร้อยแปด ทีนี้เราก็ทราบที่มาของคำว่า กิเลสพันห้า ตัณหาร้อยแปดกันแล้วนะครับ ส่วนในอุปกิเลสสิบหก หนึ่ง อวิชชาวิสมะโลภะ จาก โลภะกิเลส สอง มายาเจ้าเล่ห์ จากโลภะกิเลส สาม มักขะ ลบหลู่คุณท่าน จากทิฏฐิกิเลสความเห็นผิด สี่ ปลาสะ ตีเสมอท่านจากมานะกิเลส ห้า สาเถยยะ การโอ้อวดจากมานะกิเลส หก กัมถะ หัวดื้อ จากมานะกิเลส เจ็ด สารัมถะ การแข่งดี จากมานะกิเลส แปด มานะ ความถือตัว จากมานะกิเลส เก้า อติมานะ ดูหมิ่นท่านจากมานะกิเลส สิบ โทสะ ความร้ายกาจ การทำลาย จากโทสะกิเลส สิบเอ็ด โกธะ ความโกรธ จากโทสะกิเลส สิบสอง อุปหานะ การผูกโกรธจากโทสะกิเลส สิบสาม อิสสา อิจฉา ริษยา จากอิสสาเจตสิกในโทสะกิเลส ในโทสะมูลจิต สิบสี่ มัจฉริยะ ความตนีถี่เหนียว กลัวผู้อื่นมาใช้สมบัติตน จากมัจฉริยะเจตสิกในโทสะมูลจิต สิบห้า มะทะ ความมัวเมา ลุ่มหลง จากโมหะกิเลส สิบหก ประมาทเลินเล่อ จากอุทธัจจะเจตสิกในโทโมหะมูลจิต สำหรับอกุศลเจตสิกสิบสี่ แบ่งเป็นหมวดได้ดังนี้ โลภะ ทิฏฐิ และมานะ เป็นหมวดโลติกะเจตสิกสาม เพราะมีสามเจตสิก โทสะ อิสสา มัจฉริยะ และกุกกุจจะ เป็นหมวด โทจตุกะเจตสิกสี่ เพราะมีสี่เจตสิก โมหะ อุทธัจจะ อหิริ และอโนตตัปปะ เป็นหมวด โมจตุกะเจตสิกสี่ เพราะมีสี่เจตสิก ถีนะกับมิทะ อยู่ในหมวดถีทุกะเจตสิกสอง เพราะมีสองเจตสิก และ เจตสิกสองตัวนี้ จะต้องเกิดขึ้นร่วมกันเสมอ สุดท้ายคือวิจิกิจฉาเจตสิก รวมทั้งสิ้น สิบสี่ อกุศลเจตสิก ขอความสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านนะครับ